สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มีโจทย์เสริมมาฝากนะครับ ในเรื่องของการจับมือ การนับของขวัญนะครับ เป็นยังไงนั้น ถ้าเกิดว่าเอกสารพร้อมนะครับ เราไปลุยกันเลยนะครับ โจทย์เสริมในเรื่องของการจับมือการแลกของขวัญรวมถึงบัตรอวยพรนะครับ วันนี้มีสูตรมาฝากพวกเราอยู่ทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันนะครับ สูตรแรกนะครับก็คือสูตรในเรื่องของของขวัญ มีอยู่ว่า n วงเล็บ n ลบหนึ่ง ถ้าเกิดโจทย์เขาถามเราว่า ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง มีผู้ร่วมงานห้าคน ซึ่งในงานเลี้ยงมีการมอบของขวัญให้ซึ่งกันและกัน จะมีของขวัญทั้งหมดกี่ชิ้น เราก็ใช้สูตรนี้แหละครับ สูตรแรกของขวัญก็คือ n วงเล็บ n ลบหนึ่ง เข้าไปแทนค่าได้เลยครับ ส่วนสูตรสองนั้นคือสูตรจับมือ มีอยู่ว่า n วงเล็บ n ลบหนึ่งส่วนสอง ถ้าเกิดโจทย์ถามเราว่า ในที่ประชุมมีการจับมือกัน การสัมผัสมือกัน ผู้ร่วมประชุมมีทั้งหมดสิบคนจะสัมผัสมือกันทั้งหมดกี่ครั้ง เราก็ใช้สูตรจับมือนี่แหละเข้าไปแทนเลยนะครับ มีอยู่ว่านะครับ สูตรจับมือก็คือ n วงเล็บ n ลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่าคือถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปลุยในในตัวข้อสอบกันเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งมีผู้ร่วมงาน สามสิบเอ็ด คน ซึ่งภายในงานมีการมอบของขวัญซึ่งกันและกัน จงหาว่าภายในงานจะมีของขวัญทั้งหมดกี่ชิ้น หมายความว่าหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนที่ไปจะต้องมีของขวัญทั้งหมด สามสิบ ชิ้นถูกต้องไหม ไม่รวมตัวเองนะครับ มี สามสิบ ชิ้น เพื่อจะเอาไปให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับ ผู้หรือว่าผู้ที่มามาในงานนะครับ อ่า สูตรนะครับ สูตรของขวัญก็คือ n วงเล็บ n ลบหนึ่งนะครับ n ในที่นี้แทน สามสิบเอ็ด นะครับ คือจำนวนผู้ร่วมงานทั้งหมด วงเล็บ สามสิบเอ็ด ลบหนึ่ง ก็จะได้เป็น สามสิบเอ็ด วงเล็บนะครับ สามสิบ จากนั้นนำ สามสิบเอ็ด มาคูณ สามสิบ ได้เท่าไหร่ครับ คูณเลยครับ สามสิบเอ็ด คูณ สามสิบ สามคูณหนึ่งได้สาม สาม สาม เก้า ได้ทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบ ชิ้นนะครับ ของขวัญในงานตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้ององูนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการคิดนะครับ ในเรื่องของของขวัญในงานนะครับ ใช้สูตรของขวัญได้เลยนะครับ คือ n วงเล็บ n ลบหนึ่งนั่นเองนะครับไปต่อในข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สอง อ่าข้อที่สองนะครับ โจทย์ถามว่า นักเรียนห้องหนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมดยี่สิบห้าคน ทุกคนต้องสัมผัสมือซึ่งกันและกัน จะมีการจับมือกันทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นยุคนี้นะครับโควิดนะครับ ห้ามมาสัมผัสมือกันเด็ดขาดนะครับ อยู่ห่างกันสองเมตรเลยนะครับอ่ะสูตรจับมือนะครับ สูตรจับมือมีอยู่ว่า n วงเล็บ n ลบหนึ่ง ส่วนสอง ทำไมต้องส่วนสองนะครับอ่าดูนี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีห้าคนเนาะ มีห้าคน คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้า คนที่หนึ่งจับคนที่สอง จับคนที่สาม จับคนที่สี่ จับคนที่ห้า ถูกต้องไหมครับ มีกี่ครั้งละหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้งแล้วนะครับ จากนั้นคนที่สองจะไปจับคนที่สามนะครับ จะไม่ไปจับคนที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของขวัญตะกี้ คนที่หนึ่งให้คนที่สอง คนที่สองก็ให้คนที่หนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วสูตรการจับมือเราจะไม่ไปจับซ้ำจึงเอาสองมาหารนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค อ่า มาลุยต่อเลยนะครับ อ่า n n คือคือเท่าไหร่ครับ n คือยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า ในวงเล็บล่ะคือยี่สิบห้าลบหนึ่ง ส่วนส่วนสอง จะได้เป็น ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบสี่ ส่วนส่วนสองครับ ตัดทอนเลยไหมตัดเลยนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ ทำการคูณเลยครับ ยี่สิบห้า คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่คือคำตอบ ยี่สิบห้าคูณสิบสอง สองห้าสิบนะครับทดหน้าหนึ่ง สอง สอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสองได้ สองนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบทดหน้าหนึ่ง ตอบนะครับ จะสัมผัสมือหรือว่าจับมือกันทั้งหมด สามร้อยครั้งนั่นเองตอบข้อ กอไก่นะครับสำหรับเพื่อนที่ดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็มาทำก่อนนะครับมาตรวจคำตอบได้เลยนะครับว่าตรงกันหรือเปล่านะครับถ้าตอบข้อหนึ่งตรงกันเอาไปเลยนะครับ หนึ่งคะแนน โอเคนะครับใช้สูตรนี้นะครับแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเนาะพยายพยายามจำสูตรให้ได้ด้วยนะครับมีสมุดโน้ตก็ทำการโน้ตทำการจดไว้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันได้ใช้แน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปในข้อที่ ที่สามนะครับ วันนี้มีข้อสอบมาฝากพวกเราทั้งหมดน่าจะหกข้อหรือเปล่า ใช่แล้วครับหกข้อครับ อ่ะในข้อที่สามนะครับ ผมให้เวลาทำ ในข้อนี้หนึ่งนาทีนะครับ พร้อมแล้วลงมือทำได้เลยนะครับ นี่คือสูตรของการแลกของขวัญหรือการจับมือนะครับ แต่ก่อนผมทำใหม่ๆก็ยังไม่มีสูตรนะครับจะใช้ตัวเลือกนะครับกขคงนี่แหละเข้าไปเทียบช้อยนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีวิธีการคิดอย่างอื่นนะครับอาจจะแก้สมการหรือทำยังไงนะครับ เนาะแต่ผมคิดว่าวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คิดแล้วรู้สึกว่า ได้คำตอบไวและง่ายนะครับอ่ะหมดเวลานะครับข้อที่สาม โจทย์ถามว่า พนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง จัดงานเลี้ยงโดยในงานมีการมอบของขวัญให้ซึ่งกันและกัน ซึ่งนับของขวัญทั้งหมดในงานนะครับ มี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กล่อง จงหาว่า พนักงานร่วมงานทั้งหมดกี่คนนะครับอยากทราบว่า คนมาร่วมงานนะครับมีกี่คนนั่นเอง สูตรนะครับสูตรของขวัญก็คือ n วงเล็บ n ลบหนึ่ง อันนี้คือหาหาย้อนกลับนั่นเองนะครับ ของขวัญเรารู้อยู่แล้วนะครับ ของขวัญมีกี่กล่องครับ ของขวัญมีทั้งหมด เปลี่ยนสีก่อนนะครับ ของขวัญมีทั้งหมด หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบ กล่องนะครับ เราจะเริ่ม เทียบช้อยนะครับ ตั้งแต่ข้อไหนดี ชอบข้อไหนดีครับ ข้อสามก็แล้วกันครับ สี่สิบสอง อ่ะ เอา สี่สิบสอง มาคูณ สี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งคูณสอง ได้สองครับ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ สี่สองแปด สี่สี่ สิบหก นะครับ สี่คูณสี่ได้ สิบหก นะครับ อ่ะ รวม รวม สองบวกศูนย์ได้สอง สี่บวกแปด ได้สองลดหน้าหนึ่ง ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง หมายความว่า คน สี่สิบสอง คน นะครับ ได้ของขวัญ ขออภัย ได้ของขวัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ครับ ซึ่งมันเกินไหม มันเกินครับ สี่สิบสอง คนผิดนะครับ ห้ามไปตอบ สี่สิบสอง คนผิด งั้น ขยับมาที่ ขยับมาที่เท่าไหร่ดี ที่ สี่สิบเอ็ด อ่ะ ขยับมาที่ สี่สิบเอ็ด คาดว่าน่าจะเป็น สี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ อ่ะ นะครับ สี่สิบเอ็ด คูณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด คูณ สี่สิบ ได้เท่าไหร่ ดึงศูนย์มาเลย สี่หนึ่ง สี่ สี่สี่ สิบหก นะครับ ข้อนี้จึงตอบ ว่ามีพนักงานร่วมงานทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนนั่นเองนะครับ นี่คือการคิดย้อนกลับนะครับเนาะ สูตรก็สามารถใช้ได้นะครับ ใครตอบขอไข่บ้าง ตอบขอไข่เอาไปเลย หนึ่งคะแนน แต่ก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้จักสูตรหรอกครับ ก็ทำการเทียบช้อยเอา หรือว่ามีคนมาร่วมงาน ถ้าเกิดมันไม่เยอะมากนะครับ ตอนแต่ก่อนทำข้อสอบใหม่ๆ ประมาณ สิบ คนนี่ก็จะคำนวณของขวัญ หนึ่งคน มีของขวัญนะครับ มี ของขวัญ เก้า ชิ้นนะครับ ประมาณนี้ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ สองคนก็เตรียมอีก ของขวัญก็จะเพิ่มเป็น สิบแปด ชิ้นละ ประมาณนี้ เขียนไล่ลงไปเรื่อยๆสามไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหยาวเยินเยอะ วุ่นวายไปหมดครับใช้เวลานานนะครับ พอดีมีคนสอนแล้วก็คนบอกเคล็ดลับบอกสูตรนี้มานะครับไปเรียนเอาก็เลยวันนี้ก็เลยนำมาบอกต่อให้กับคนที่ยังไม่รู้นะครับหรือคนที่รู้แล้วก็สามารถเข้ามาเรียนได้เข้ามาฝึกเข้ามาทวนเข้ามาติวบ่อยๆนะครับเราจะได้เก่งแล้วเราจะผ่านไปพร้อมกันอ่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่โจทย์มีอยู่ว่า ในการประชุมตัวแทน จากแต่ละโรงเรียน ซึ่งส่งตัวแทนมาประชุมโรงเรียนละหนึ่งคน หลังจากประชุมเสร็จ ทุกคนต้องจับมือซึ่งกันและกัน มีการจับมือกันทั้งหมด สามสิบหกครั้ง การประชุมครั้งนี้ มีกี่โรงเรียนที่ส่งตัวแทนมาประชุม จับมือกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้จับไม่ได้นะครับเพราะ ว่าเป็นโควิดนะครับ เนาะ ล้อเล่นครับล้อเล่นอันนี้เป็นข้อสอบครับจับได้นะครับ ให้เวลาทำ หนึ่งนาทีพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยครับ หมดเวลา อ่านะครับสูตรจับมือสูตรจับมือจำได้หรือเปล่า สูตรจับมือมีอยู่ว่า n วงเล็บ n ลบหนึ่ง ส่วนส่วนสองครับ อ่ะเรามาเทียบช้อยนะครับหรือคิดย้อนกลับเหมือนเมื่อเมื่อตะกี้นะครับ มีการจับมือทั้งหมด สามสิบหกครั้ง นะครับสามสิบหกครั้ง อ่ามาเขียนต่อตรงนี้ดีกว่า มีการจับมือทั้งหมดสามสิบหกครั้งอ่ะชอบตัวเลือกไหนครับ อ่ะเอาเอาแปดโรงเรียนอ่ะแปดโรงเรียนสมมุติว่ามีแปดโรงเรียน ก็จะได้เป็น แปด วงเล็บ แปดลบหนึ่ง ส่วนส่วนสองครับ ได้เท่ากับแปด คูณเจ็ดส่วนสอง สองหนึ่งสองสองสี่แปด ได้เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดครับมีการสัมผัสมือแค่ยี่สิบแปดครั้งหมายความว่าแปดโรงเรียนผิดครับ แปดโรงเรียนผิดก็เอาเก้าโรงเรียนสิครับ ถ้าเก้าโรงเรียนล่ะอ่ะลองเก้าโรงเรียนครับเก้าโรงเรียนก็จะเป็น เก้าวงเล็บ เก้าลบหนึ่ง ส่วนส่วนสองครับ ได้เท่ากับ เก้าคูณแปด ส่วนสองตัดทอนครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดโอเคครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกนั่นเองหมายความว่าการประชุมในครั้งนี้ครับมีกี่โรงเรียนที่ส่งตัวแทนมาประชุมครับมีทั้งหมด เก้าโรงเรียนนะครับตอบข้อคอควายใครตอบถูกเอาไปเลยหนึ่งคะแนนนะครับนี่คือวิธีการคิดของคนที่มาสัมผัสมือหรือมาจับมือกันนั่นเอง โอเคไหมครับพอได้ไหมครับพอได้เนาะสองสูตรเองนะครับไม่ยากนะครับถ้าเกิดมีสมุดโน้ตก็สมุดโน้ตมาจด มาจดบันทึกไว้นะครับเพราะโจทย์พวกนี้ได้ใช้ในอนาคตแน่นอนใครที่จะไปสอบ รับราชการต่างๆนะครับอาจจะเจอในข้อสอบก็เป็นได้นะครับวันที่ไปสอบจะคิดถึงผมนะครับแล้วก็คิดถึงสูตรไปด้วยนะครับ อ่ะไปต่อในข้อที่ห้ากันเลยนะครับ ข้อที่ห้า อ่ะข้อที่ห้านะครับเป็นเรื่องของนักกีฬาสัมผัสมือกันครับนักกีฬาสัมผัสมือกันเมื่อกี้ไม่ได้เอาสูตรให้นะครับนักกีฬาสัมผัสมือก็จะมีอีกสูตรหนึ่งครับอีกสูตรหนึ่งที่แตกต่างกันไปนะครับ สูตรที่สามนะครับสูตรที่สามฝากไว้ตรงนี้เลย สูตรที่สามนักกีฬาสัมผัสมือกัน โน้ตไปเลยนะครับ สูตร นักกีฬา สองฝ่าย นะครับ จับมือ กันนะครับ คืออะไรครับคือ n คูณ n นะครับ n คูณ n เท่านี้แหละครับถ้าเกิดว่านักกีฬาสองฝ่ายมาสัมผัสมือกัน เนาะ อ่ะ โจทย์มีอยู่ว่า นักฟุตบอลนักฟุตบอลมีกี่คนครับสิบเอ็ดคนนะครับนักฟุตบอลสองทีมทีมละสิบเอ็ดคน หลังการแข่งขันนะครับทั้งสองฝ่ายจับมือกันทุกคนจงหาว่ามีการจับมือกันทั้งหมดกี่ครั้ง n นะครับแทน จำนวน ผู้เล่นนะครับก็คือ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ตอบข้ององูครับ อะไรจะง่ายขนาดนี้ครับ สูตรนักกีฬาสัมผัสมือกันนะครับ จับมือกันก็คือ n คูณ n คืนนี้เรามีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะครับ สูตรนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ n คูณ n เลย อ่ะ ไปต่อในข้อที่หกนะครับ ดึกแล้วนะครับ ดึกแล้ว อ่า ข้อที่หก ข้อที่หกนี่ผมแต่งเองเลยนะครับ เพราะว่าชอบเตะตะกร้อนะครับ ที่จริงมีห้าข้อนะครับ ลองแต่งข้อที่หกกันดู อ่า โจทย์มีว่านักตะกร้อสองทีม หลังการแข่งขัน ทั้งสองทีมจับมือกันทุกคน มีการจับมือกันทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง จงหาว่า หนึ่งทีมมีนักตะกร้อกี่คน โอ้โห หนึ่งทีมมีนักมีนักตะกร้อกี่คนครับ ก็มีสามคนนะครับ ผมเห็นอยู่ ทุกครั้งซ้อมตะกร้อมีสามคนตลอด ถ้าตอบสามคนนะครับ ผิดแน่นอนครับ เพราะเราไม่ใช้สูตร ไม่ได้คิดอะไรเลย เราใช้ความรู้สึกนะครับ หรือมโนไปเองนี่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้เหมือนจะถูก เหมือนจะถูก ผลสอบออกมาสอบตกนะครับ เป็นเหมือนผมนี่แหละครับ อ่ะ เรามาหา มาหาตามสูตรดูนะครับ สูตรนักกีฬาสัมผัสมือก็คือ n คูณ n นะครับ อ่า มาเทียบช้อยเลยนะครับ n คูณ n เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ ถ้าเกิดว่า หนึ่งทีมนะครับ ถามหนึ่งทีมนะครับ ไม่ใช่ถามทั้งหมดนะครับ อ่ะ หนึ่งทีมมีกี่คน ถ้าเกิดว่าเป็นสามคน สามคูณสาม เท่ากับ เก้า ครับ ผิดแน่นอนครับ ข้อกอไก่ตัดไปครับ อ่ะ มีสี่แล้วครับ มีสี่คนนักตะกร้อมีสี่คน สี่คูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่ สิบหก ครับ ผิดเหมือนกันครับ ตัดไป อ่ะ มีห้าคนก็ได้ครับ แท้ที่จริงแล้วมีห้าคนนั่นแหละครับ อ่า ก็คือ ห้าคูณห้านะครับ n ตัวแรกนะครับ แทนห้าคนนะครับ ห้าคูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งทีมมีห้าคนนั่นเองนะครับ คือตะกร้อทีมเดี่ยวนะครับ เนาะ ถ้าเกิดทีมชุดมีสิบสองคนนะครับ นี่ก็เคยแข่งตะกร้อมาครับ ก็เลยเอาโจทย์ตะกร้อมาสอนด้วยนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือลักษณะของข้อสอบนะครับ ที่เกี่ยวกับการจับมือ การแลกของขวัญ การแลกการ์ดอวยพร รวมถึงนักกีฬามาสัมผัสมือกันนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากพวกเรา หวังว่า โจทย์หรือข้อสอบดังกล่าวนะครับ จะเกิดประโยชน์กับพวกเราเนาะ มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนคนที่ถามมาว่าจะรวบรวมข้อสอบมาติวเมื่อไหร่เนาะ จะรวบรวมข้อสอบมาติวเมื่อไหร่ที่เป็นหลายๆชุดไปเลย อัดกันยาวๆไปเลยเมื่อไหร่นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่ อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติวมารับชม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คืนนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย